สี่แล้วเรารวบรัดสามในห้าแล้วคุยกันต่อ
พิมพ์แลกคาร์บอน ปรับเปลี่ยนดูเปรียบเทียบ
หนึ่งศูนย์ ศูนย์สอง ยกเท้าก่อน ใช้ลูกเสิร์ฟที่หลากหลาย หนักมาก ศูนย์สาม ไม่ขึ้นหรอไม่ขึ้นหรอ สี่ศูนย์ แบ็คแรงเหมือนน้องคุณเลย
ดูคลิป YouTube เยอะ ฝรั่งอันนั้นมันสอนละเอียดมาก มันทำวงกลมมาโชว์ให้ดูอะไรว่าเราจะวาดหน้ามาเป็นยังไง
เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ถ้าหกศูนย์ผมจะ โดนสาม สามชุดเต็ม โอ้หกศูนย์จริงๆเกือบยังไม่ได้แต้มเลย อาจารย์บุกดีมากปิงสี่เครื่องร้อน อ่า หนึ่งหก เดี๋ยวไม่ข้อซะแล้ว อืมลูกสั้นผมหกสอง เคลียร์หาย เคลียร์หาย หกสาม ออกซองแล้วออกซองแล้วสามแต้ม
อย่างมัน อย่างมันเลย
หกสาม สั้นเขี่ยยาวความ สี่หก โอเคฟรีเหมือนมิเชลแมสหรือแบ็คแฮนด์ สี่เจ็ด เข้าใต้ลบไปแล้ว เอาแล้วมันเสือแทน สี่เจ็ด เฮ้ย โดนสันจะลง ครับ ลุกมาก เจ็ดห้า เป็นแต้มเบรกแล้วนี่แปดแต้ม แปดห้า เป็นแต้มเบรก โอ้
ดี
หกแปด น่าโด่งกว่านี้เก็บลูกแน่นอน เก้า ต้องเอาค่าเสือจอจิกมา
จอร์เจีย
แบ็คไซด์ จอจิกจอจิก เออ
เกมหนึ่ง
สิบหกอาจารย์อาจารย์เกม point match point สิบลูก นี่หกเก้า เอ๊ เราปีนี้เราอีเล่นไหม
พิมพ์มาแลบดีจริง